สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์ ธงเงิน และ นางวิมลวรรณธรรมสระ วันนี้ผมขอต้อนรับสู่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นที่สูง และผม จะได้ แนะนำคุณชัยวัฒน์ยอดอ่อน ซึ่งเป็นเจ้าของสวนในพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นที่สูง
ต้นมะขมครับเนี่ย นี่คือผลมัน เลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงไว้กิน เลี้ยงปลา เอาไว้กิน ปลาดุก ลดรายจ่าย ทำเป็นอาหาร หมูพื้นเมืองหมูดำ เป็นหมูหลุม เลี้ยงไว้ มีคนซื้อก็ขาย วิธีการปลูก คะน้าฮ่องกง ถ้ามีสองต้นเราก็แยก ออกมา การปลูกผักในโรงเรือน เนี่ย ปลูกได้9 วัน โตไปยะ
พักเอียง
เป็นผักเบบี้ฮ่องเต้ ถ้าไปขายที่โครงการหลวง น้ำมัน Maecharim นะครับ
เราทำร่วมกับกศน
ทำร่วมกับกศน ครับ ทั้งโครงการทั้งอาจารย์ออง ครับแล้วก็อาจารย์วัดเนาะแล้วก็อาจารย์หน่อยเนาะมาทำร่วมกัน
ครับ ครับ
และผมก็ดีใจด้วยนะที่มีพี่เลี้ยงหลายคนมาช่วยผม
ครับผม
ครั้งแรกผมคิดว่าผม เดินทางมาถึงนี่ ตามที่เคยไปดูงานไปกันเชียงใหม่ไปถ่ายรูปของเขาครับพอมาถึงปัจจุบันนะครับผมได้เดินทางมาถึงที่นี่ผมก็ดีใจร่วมกับของเรา
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้กี่วันจากตัดเหมือนกัน
อันนี้น่าจะอายุน่าจะ20 วัน 15 ถึง 20 วัน เพราะมันโตไวครับถ้าโตไว ถ้าคุณหน่อยมาพอวันนี้ถ้าเห็นสัก3 วันมาพอมันจะมืดละ ครับมันโตไว
เป็นเหนียวเนาะ
มันบ่เหมือนคะน้าครับคะน้าจะโตจ้า คะน้าอยู่ที่25 ถึง 30 วัน
มันอยู่ที่คนดูแลด้วยเนาะลุงปั้นนี่คือเอาใจใส่ดูแลอย่างดี
ครับ ครับ
ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านสว่าง ต้องขอขอบคุณคุณลุงชัยวัฒน์ยอดอ่อน ที่ได้ให้เยี่ยมชม แหล่งเรียนรู้แห่งนี้ และจะได้นำความรู้และประสบการณ์ไปถ่ายทอดให้แก่ผู้สนใจ ต่อไปขอขอบคุณค่ะ